เสื้อยืดสีขาวนะครับใส่ไปนานๆสีมันก็หมอง หรือบางทีเราไปซักกับผ้าตัวอื่นแล้วสีมันมาตกใส่เนี่ย เราก็ไม่อยากจะใส่เสื้อตัวนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาทำมัดย้อมนะครับจากเสื้อตัวเก่า ให้เรากลับมาใส่ใหม่ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องเป็นผ้าคัตตอน 100% เท่านั้นนะครับถึงจะทำมัดย้อมได้เป็นผ้าชนิดอื่นเป็นโพลีเอสเตอร์อะไรพวกนี้จะย้อมไม่ได้นะครับวิธีการเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำเสื้อให้มันหมาดๆก่อนนะครับก็คือเราก็มามัดลายเลย ตัวนี้เราก็ใช้หนังยางมัด ลายนี้ก็แล้วแต่เราจะออกแบบหรือไปหาดูตามในช่อง YouTube อะไรต่างๆได้นะครับผม ตัวนี้ เป็นผ้าคัตตอนหรือผ้าเส้นใยธรรมชาตินะครับเมื่อกี้ผมพูดไม่หมดนะครับเส้นใยธรรมชาติเป็นพวกผ้าป่านผ้าลินินนี่ก็จะทำมัดย้อมได้นะครับ เสร็จแล้วมัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลงสีครับ สีนี้จะเป็นสีย้อมเย็นนะครับเดี๋ยวผมน่าจะมีวิดีโอสำหรับการ ใช้งานสีย้อมเย็นเนาะ ตรงนี้เราก็ ลงสีไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถึงขั้นตอน อีกนิดหนึ่งยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ห่อไว้นะครับ ที่ลงสีเสร็จแล้วเนี่ยเราจะห่อแล้วก็ทิ้งไว้24ชั่วโมง เดี๋ยวพอถึง24ชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยฮะเราก็จะแกะออก แล้วก็ไปล้างสีส่วนที่เกินออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ครับ ไปดูกันเลยฮะออกมาเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ